ตอนที่เจอศพตอนในน้ำเลยนะคะ
ครับ
ท้องของผู้ตายอะค่ะ คุณไทยคงเคยเห็นศพเน่ามาเยอะแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนไหม
อันนี้น้องท้องเขาดูแล้วที่ไทยเอาขึ้นมาเนี่ย ท้องไม่ป่องมากไม่เหมือนกับคนจมน้ำที่เอาจมน้ำโดยธรรมชาตินะครับที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วจมน้ำแล้วท้องมันจะป่องมากใครใครใครเคยเห็นแต่อันนี้ท้องน้องเขาเนี่ย ขึ้นมานิดเดียวเองเท่านั้นเองขึ้นมานิดเดียวไม่ป่องถึงแบบว่าขนาดอืดหรือว่าส่งกลิ่นแล้วนะก็ยังยังยังปกติธรรมดาไม่ไม่ไม่ป่องเท่าไหร่ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นเป็นสิ่งที่เราอยากได้ เอามาต่อจิ๊กซอว์แต่ยังไม่บอกเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปเป็นประเด็นต่อ
คือกลายเป็นว่าหมายความว่ายังไงคะพี่ไทยคือหมายความว่าเออคืออันนี้ความดิฉันขออนุญาตถามนิดนึงนะความรู้สึกของดิฉันนะคือถ้าเกิดคนที่จมน้ำท้องจะต้องป่องหรืออืดเหรอคะ
เอาอย่างนี้ค่ะ หลักทางวิชาการ
อืม
ถ้าหน้ามันเน่าอ่ะ ท้องมันต้องอืดเพราะว่าหน้าเนี่ยมันจะเน่ามาเพราะว่าแก๊สในท้องอะค่ะ
อือฮึ
มันถูกดันออกมา
ค่ะ
แต่ว่าในเคสนี้มันจะเห็นได้ว่า ภาพที่เราเห็นเนี่ยคือส่วนของศีรษะมันเข้ม
ค่ะ
แล้วก็ลิ้นมันก็จุกปากออกมาแบบมากเลย
อืม
เราต้องอยากรู้ว่าท้องอ่ะอืดไหม
อืม
นะคะเพราะว่าในมุมของงานนิติเวช มันอาจจะเกิดจากอย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่การเน่า
ค่ะ
ถ้าเน่าเนี่ยท้องมันก็จะพองแล้วก็มีลักษณะเป็นเน่าเลยค่ะ
ค่ะ
งั้นคุณคุณไทยก็ตอบไปแล้วแล้วก็ยังมีคำถามอีกอันหนึ่งก็คือว่า เอ่อ ตัวเสื้อผ้าค่ะ มันมันมันมีใบไม้มีเน่าๆมีอะไรเยอะไหมคะหรือไง หรือคุณไทยมีรูป
เสื้อผ้า
ค่ะ
ก็เสื้อผ้าที่เอาน้องขึ้นมาจากน้ำแล้วมาไว้บนบกเนี่ยนะครับได้สังเกตดูว่าเสื้อผ้าก็ยังปกตินะครับเสื้อผ้าปกติ แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นตะข่ายอาจจะมีขาดนิดหน่อยนะครับอาจจะขาดเนื่องจากอาจจะเป็นไปเกี่ยวกับไป
ค่ะ อืม
กิ่งไม้ในในแม่น้ำหรืออาจจะเป็นการเหนี่ยวรั้งฉุดหรือว่าอะไรทำให้เสื้อผ้าขาดไปเป็นบางส่วนนิดหน่อยนะครับเท่าที่สังเกตนะครับส่วนส่วนส่วนใหญ่เป็นขนาดนั้น
ค่ะแสดงว่ามีใบไม้ติดอยู่ที่เสื้อผ้าด้วยใช่ไหมคะพี่พี่ไทย
ใบไม้เนี่ยใช้ใช้ไม่ได้ไม่ได้สังเกตถึงใบไม้แต่เอาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวน้องอย่าลืมนะว่าใช้เอาเกาะเรือเจ็ตสกีจากแม่น้ำมาเนี่ยบางครั้งที่น้องเขาลอยอยู่ในน้ำเนี่ยไอ
ค่ะ
อะไรที่เกาะเขาอยู่น้ำมันกระเพื่อมมีคลื่นมีอะไรต่างๆมันอาจจะทำให้ใบไม้เนี่ยหลุดออกจากร่างน้องหรืออะไรต่างๆไปนะครับแล้วก็จะลากขึ้นมาบนฝั่งอีกมันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ครับ
ติด อืม ค่ะ ค่ะเออพี่ไทยคะเออดิฉันสงสัยนิดนึงขออนุญาตถามประเด็นต่อเมื่อเมื่อสักครู่ที่คุณหญิงหมอถามเรื่องท้องไม่อืดอะนะคะ พี่ไทยตอนที่เจอร่างน้องแตงโมลิ้นจุกปากด้วยไหมคะ
ลิ้นจุกปากนิดหน่อยแต่ไม่เท่ากับ ที่เขาถ่ายรูปมาที่ได้เห็นทำไมลิ้นน้องจุกออกมาเยอะขนาดนั้นแต่ที่เอาขึ้นมาเนี่ยพอมีประมาณได้ให้เห็นว่ามีลิ้นมีลิ้นยื่นออกมานิดหน่อย
ค่ะ
แต่วันสองวันผ่านไปแล้วก็อุ๊ยทำไมลิ้นน้องออกมาแบบข้างนอกเยอะจัง
เอ๊ะ อันนี้มันเป็นปกติของ ของผู้ที่เสียชีวิตไหมคะว่าผ่านไปหลายวันลิ้นอาจจะออกมาเยอะอะค่ะคุณ
เอ่อ จริงๆแล้วคุณหมอเขาก็ชันสูตรในวันนั้นนะคะ
อืม
มันก็ไม่หลายวันค่ะ
ค่ะ
วันเดียว
อา
วันเดียวค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้ามันมันเห็นคือแล้วถ้าจะเอาให้ดีที่สุดก็คือเอารูปมาดู
อืม
นะคะเพราะว่ารูปที่เขาใส่ในรายงาน
ค่ะ
ย่อมแสดงให้เห็นว่าเขา คิดว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่พบในศพจริงๆ
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เลยมาถามคุณไทยต่อเพราะว่าคำบรรยายคือจริงๆก็บอกว่าเพราะคดีของคุณอัจฉริยะทำให้เราได้เห็น
ค่ะ
รายงานที่แท้จริงของรายงานฉบับจริง
แสดงว่าคุณหมอเห็นรายงานของฝั่งตำรวจ
ได้เห็น เห็นเห็นเมื่อคดีคุณอัจฉริยะ
ที่เรื่องของฟ้องกันนี่แหละก็เลยทางให้ทางตำรวจต้องมีการยื่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เอ่อพูดง่ายๆคือถูกเอาเข้ามาใช้ในคดีเพราะตอนเดิมเราก็จะจะมีคำถามใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไรแล้วเราก็ยังเห็นชัดในรายงานนั้น
อา ค่ะ
แต่ว่าไม่มีการบรรยายเรื่องลักษณะท้องจึงถามคุณไทย
อืม
ค่ะ
คุณหมอ
เอ๊ะแต่แต่คุณหมอครับตอนที่ตอนที่ใช้เอ่อทำการให้เขาถ่ายรูปเนี่ยใช้ก็บีบปากน้องนะเขาก็ให้อ้าปากน้องอ้าอ้าปากน้องตอนนั้นน่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
โอเคลิ้นมันก็ยังอยู่แต่ให้เห็น ให้เห็นฟันด้านบนฟันฟันด้านบนนะที่ชัดอะนะครับที่ใช้อ่าแบะแบะปากน้องออกแต่เสียดายว่าไม่ได้เอามือเข้าไปล้วงเข้าไปในปากว่าฟันเนี่ยหักซีกไหนบ้าง แต่ตอนนั้นท่านเคยถามคุณหมอแล้วคุณหมอก็เลยตอบให้ว่าอาจจะเป็นคราบโคลน ที่มันติดอยู่ในปากหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่มันเห็นรอยดำๆแล้วเหมือนกับรอยฟันหักใช่ไหมครับคุณคุณหมอ
ความจริง มันยิ่งเอ่อต้องบอกว่าเราก็จะเชื่อคุณคุณหมอที่ผ่าว่าไม่หักก็คือไม่หัก แล้วก็สิ่งที่คุณไทยพูดก็ตรงกับรายงานการชันสูตรศพคือคราบดำๆอยู่ในช่องปาก
อืม ค่ะ
คือมันมีประเด็นหนึ่งที่ในเชิงนิติวิทยาศาสตร์ที่เรา เอ่อคือบอกว่าถ้าตกกลางน้ำอะค่ะ กลางน้ำเนี่ยมันยี่สิบเมตรใช่ไหมคะ คนตายจะตายตรงไหน เท่าที่เราทบทวนในบทความเนี่ยก็คือมันจะตายใน สองสาม นาทีแรกนะคะ เรียกได้ว่าแปดสิบวินาทีด้วยซ้ำไป
ค่ะ โอ้โฮ แปดสิบ วินาทีก็แค่
อ่า หมดลมแล้ว
นาทีครึ่ง
อ่าเพราะนั้นเนี่ย มันจะลงไปจนถึง
ยี่สิบ เมตรได้เหรอ?
ยี่สิบเมตรได้หรือก็ต้องหาว่าที่มาของคราบดำในปากคืออะไร
เพราะแสดงว่าถ้ามีคราบดำในปากนั้นแสดงว่าน้องต้องถึงพื้น
ค่ะ
ของแม่น้ำเจ้าพระยา
ถึงพื้นหรือไม่ก็ไม่ใช่ตรงนั้น
อืม หรือก็หรือไม่ก็ไม่ใช่
หรือไม่ใช่ตรงนั้นเพราะว่าศพในแม่น้ำเจ้าพระยา คุณหมอทั้งหลายที่เคยเจอก็คงจะเห็นนะว่ามันก็จะเป็นน้ำอ่ะ
ก็แสดงว่าไม่ได้ตกและเสียชีวิตตรงนั้น
เออเป็นข้อที่ต้องหาต่อค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเหมือนกับเป็นข้อสงสัยแล้ววันนี้ก็ถามคุณไทยไงว่าคุณไทยเห็นท้องอืดไหมอ่า
คุณหมอทำไมถึงอยากรู้ท้องอืดดิฉันถามอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
เพราะว่าหน้ามันเน่ามากกว่าท้องอะค่ะ
อืม
เพราะนั้นมันเราก็ไม่คิดว่ามันคือการเน่า
คือเอางี้แสดงว่าแสดงว่าถ้าเกิดดิฉันฟังคุณหญิงหมอก็คือว่าถ้าหน้าเน่าท้องมันต้องอืดไปด้วยกันคือมันต้องไปในทิศทางเดียวกันแต่อันนี้เหมือนหน้าเน่าแต่ทำไมท้องไม่อืด
ด้วยกัน ค่ะ คือลิ้นจุกปากเนี่ยมีได้สามอย่าง
อ่า
อย่างที่หนึ่งคือเน่า
ค่ะ
เน่าที่ท้องก็ต้องอืดด้วยเพราะแก๊สมันดันลิ้น
ค่ะ
สองก็คือสภาวะชักก่อนตาย
ค่ะ
ลิ้นก็จะถูกกัดไว้
ค่ะ
อันที่สามก็คือขาดอากาศ
ค่ะ
จะบีบคอกดน้ำจะอะไรก็ตามแต่ขาดอากาศลิ้นก็จะออกได้
แต่ท้องจะไม่อืด
ไม่อืดค่ะ
อ๋อแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยพี่ไทยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมที่พี่ไทยเห็นร่างน้องตอนแรกเนี่ยลิ้นไม่จุกมากแต่ผ่านไปจากในรูปที่เห็นทำไมถึงจุกขนาดนั้นพี่ไทยตั้งข้อสังเกตว่ายังไงคะ
อืมเป็นอาจจะเป็นธรรมชาติของของของมนุษย์ก็ได้นะที่ว่าตายไปกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงแล้วอ่าในอวัยวะต่างๆที่อยู่ข้างในที่มันดันออกมาทำให้ลิ้นน้องออกยื่นออกมาอีกเยอะนะครับแล้วตาด้านหนึ่งอ่ะซึ่งมันบวมมันบวมแบบบวมบวมช้ำช้ำเลือดช้ำหนองมากอีกข้างหนึ่งเป็นลูกตาแบบเด่นขึ้นมาโดยที่แบบว่าไม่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 ได้โปนด้วยนะไม่ได้โปนแค่แบบเป็นตาเด่นลอยขึ้นมาอีกข้างหนึ่งบวมอีกข้างหนึ่งไม่บวมนี่ก็แสดงว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องมันโดนอะไรอะครับคุณหมอ
อันนี้ขอไม่ตอบเพราะว่าไม่ได้เห็นค่ะ
เอาตอนที่คุณหมอเขาไปสังเกตการรอบสองเห็นไหมคะ
ไม่เห็นแล้วค่ะ
ลักษณะ
มันคือ
อ๋อเพราะว่า
สภาพศพมันผ่าน
อ๋อ
ผ่านกระบวนการการผ่ามันคือถ้าอะไรที่มันเปลี่ยนไปจากตอนต้นเนี่ยเรา
ค่ะ
เราเราจะไม่แต่ถ้าอะไรบางอย่างที่มันยังพอไปต่อได้
เออ
เช่นจุดตกเรือตำแหน่งที่ตกอะไรเงี้ยค่ะก็ ยังยังเรียกได้ว่า
อืม
เป็นสิ่งที่เราต้องหาต่อได้
อ่าดิฉันเข้าใจคือพี่ไทยนะเห็นตอนแรกพี่ไทยตั้งข้อสังเกตแต่เนื่องจากคุณหมอมาดูสังเกตรอบที่สองแล้วเวลามันผ่านไปนานแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะตอบตรงนี้ได้แต่สมมุติถ้าเกิดเป็นข้อสังเกตของพี่ไทยที่พี่ไทยบอกว่าเออเนี่ยลักษณะเหมือนตาบวมปูดข้างหนึ่งกับอีกข้างหนึ่งเอ่อไม่เป็นเนี่ยอันเนี้ยเอาเนี้ยขอความรู้ทั่วไปค่ะคุณหมอหมายความว่าอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ เออแสดงว่าคุณไทยสงสัยว่า มันกระทบโดนอะไร
อ่า
ใช่ครับใช่ครับใช่
มีแผลไหม ใช่แต่ว่าในรายงานการชันสูตรศพทั้งสองหน โดยที่ที่หมอก็ตอบไม่ได้นะเพราะเราไม่เห็น ก็มันก็บอกว่าไม่มีเราก็ต้องเชื่อแต่ว่าอาจจะมีก็ได้ เราจะทำไงก็ต้องดูรูปค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกอ่ะในการชันสูตรครั้งที่สองเขาไม่ได้ให้ดูรูปไม่ได้ให้ดูอะไรเลยไม่บอกว่าเจออะไร เราก็เลยไม่เห็นดีที่สุดคือได้เห็นรูปตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ได้รับศพประมาณนั้นเพราะรูปจากคุณไทยเองหรือจากใครก็ได้ที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยจะช่วยได้มากเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
คุณไทยคะแล้วแล้วตอนที่ที่พบร่างน้องตอนแรกเนี่ยทางพี่ๆกู้ภัยหรือว่าทางผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้มีการถ่ายรูปเอาไว้หรือเปล่าคะ
เอ่อทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ที่ได้ถ่ายเลยครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนถ่าย แล้วเวลาเอาน้องขึ้นไปบนรถตู้แล้วไทยก็อยู่กับน้องเนี่ยกับอาสาอีกหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พาร่างน้องไปที่ธรรมศาสตร์รังสิตแต่มีคำสั่งให้เปลี่ยนไปที่นิตินิติ